สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคเที่ยงนะคะ ประจำวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2557 ค่ะ เที่ยงวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันประวีณาธาดาพรหมค่ะ
ช่วงแรกวันนี้เราติดตามการเข้ารายงานตัวของบุคคลตามรายชื่อคำสั่งของคสช.ฉบับที่ 57 และ 58 นะคะซึ่งตลอดช่วงเช้าก็เข้ารายงานตัวที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศค่ะอย่างนายวรเจตน์ภาคีรัตน์นะคะก็ให้ภรรยามายื่นเอกสารแทนโดยให้เหตุผลด้านสุขภาพนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณปวีณาฟักทองรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะคุณปวีณาคะ
คุณกรองแก้วคุณประวีณาคะวันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบกเองก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันซึ่งมีการประชุมคสช.ถือว่าเป็นการประชุมอย่างเป็นทางการนัดแรกนะคะตั้งแต่มีการตั้งขึ้นมาซึ่งทางด้านของรองหัวหน้าคสช.แต่ละด้านนั้นจะมารายงานผลค่ะหลังจากที่ไปประชุมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆมาแล้วจะรายงานความคืบหน้ารวมถึงจะมีการหารือเรื่องของการปรับปรุงการเบิกจ่ายงบประมาณและปฏิทินการทำงบประมาณปี 2558 เพื่อได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดอย่างที่คสช.เคยประกาศไว้ด้วยค่ะ โดยที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะคะถือว่าบรรยากาศยังคงเงียบเหงาค่ะเนื่องจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติหรือคสช.ฝ่ายกิจการพิเศษได้ไปเข้าร่วมการประชุมคสช.อย่างเป็นทางการครั้งที่ 1 ที่กองบัญชาการกองทัพบก โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคสช.ได้ประชุมร่วมกับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่กำกับดูแลงานฝ่ายด้านความมั่นคงและด้านต่างประเทศพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือที่กำกับดูแลฝ่ายสังคมจิตวิทยาพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศที่กำกับดูแลฝ่ายเศรษฐกิจรวมถึงคณะทำงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องหลังจากที่แต่ละฝ่ายนะคะได้ไปร่วมหารือกับหน่วยงานและข้าราชการในแต่ละกระทรวงนำมารายงานและวางแผนแนวทางการแก้ไขตามนโยบายที่วางไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชน อย่างเช่นการสร้างความเข้าใจกับต่างประเทศภาคธุรกิจการช่วยเหลือชาวนาชาวสวนรวมไปถึงการดำเนินการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการโดยการประชุมคณะคสช.จะมีขึ้นทุกวันอังคารค่ะเพื่อเป็นการวางกรอบและแผนการทำงานต่อไป ส่วนบรรยากาศที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศนะคะจนถึงขณะนี้มีบุคคลที่มีรายชื่อตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ฉบับที่ 57 และ 58/2557 รวม 35 คนล่าสุดมีคนเดินทางมารายงานตัวแล้ว 8 คนค่ะแบ่งเป็นตามคำสั่งเรียกฉบับที่ 57 1 คนคือนายวรเจตน์ภาคีรัตน์นักวิชาการด้านนิติศาสตร์ที่ได้ส่งนางพัชรินทร์ภาคีรัตน์พัญญาเข้ารายงานตัวแทนโดยให้เหตุผลนะคะว่าป่วยไม่สามารถเข้ามารายงานตัวด้วยตนเองได้ ขณะที่คำสั่งคสช.ฉบับที่ 58 ค่ะมีบุคคลมารายงานตัวแล้ว 7 คนด้วยกัน คือนายเสน่ห์จงจิต นางกนิกาเทียนเงิน นางสาวกรกนกหอมกระโทก นายณัฐวุฒิด้วงนิน นางดวงใจพวงแก้ว นายสรานุพลกองทอง และนายจรัญอัมพรกลิ่นแก้วส่วนนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณและนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือว่าโกตีซึ่งถือว่า2คนนี้นะคะถูกเรียกตัวเป็นรอบที่2แล้วจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานค่ะว่าเดินทางเข้ามารายงานตัวตามคำสั่งของคสช.ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้นะคะยังคงมีความเคลื่อนไหวเรื่องของการเดินหน้าสร้างความปรองดอง ซึ่งจะมีพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์ผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการ ซึ่งรับผิดชอบงานด้านการสร้างความปรองดองจะมีการประชุมกันด้วย ส่วนความชัดเจนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของคณะคสช.แบบเต็มคณะ หรือว่าการประชุมปรองดองเชื่อว่าจะมีความชัดเจนในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะเนื่องจากว่าทีมโฆษกจะแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณกรองแก้วคุณประวีณาค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณปวีณา